สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องพลอยแม็กซ์ไทยอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เรามาอยู่กับกับเจ้า Isuzu Mu X ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ไมล์น้อยมากมือเดียวป้ายแดงรถแนะนำให้ใช้งานมากๆเลยนะคะรูปทรงสวยงามมากแล้วก็สีสันสวยงามนะคะการใช้งานน้อยมากนะคะเพียงแค่ หกหมื่น กับ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว ดี เอ ดี วี ดี นะคะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวข้างในให้ว่าลูกเล่นอะไรบ้างมีจอแถมให้ไหมรายละเอียดใช้ยังไงนะคะก็สำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะและที่สำคัญลืมบอกไปไม่ได้เลยนะคะคือราคารถคันนี้อยู่ที่ เก้าแสน กับ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะดูว่าอันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับห้องเครื่องเจ้า Isuzu Mu X ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะก็สภาพห้องเครื่องก็ตามนี้เลยนะคะสวยเหมือนออกจากป้ายแดงสวยเหมือนออกจากโรงงานนะคะสามารถดูได้เลยนะคะตามมุมต่างๆเนาะตามซอกตามมุมตามหัวน็อตนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เดิมขนาดไหนนะคะการใช้งานดูแลรักษามาอย่างดีนะ
สีมาร์กจากโรงงานเลยนะ
คือสวยทุกมุมนะคะมีเบรก เอ บี เอส ให้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี่ดูทงดูท่อดิก็ยังแบบใหม่ๆอยู่เลยนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องการซ่อมบำรุงนะคะซื้อไปยังไงใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็ยังสามารถเข้าศูนย์ป้ายแดงได้อยู่นะคะเพราะมันยังไม่ถึงแสนโลเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะก็ตอนนี้เราอยู่ภายในรถเจ้า Isuzu Mu X แล้วนะคะลูกเล่นออปชันก็เยอะมากเลยนะคะเบื้องต้นก่อนอื่นเลยอย่างที่เราเห็นเด่นชัดก็คือเป็นตัวพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะแล้วก็มีพวก Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถตั้งขับรถออโต้ได้นะคะแต่เรายังต้องจับพวงมาลัยอยู่นะเราต้องจับพวงมาลัยอยู่และที่สำคัญนะคะขยับมาตรงนี้เนาะเครื่องอ่ะมันจะสามารถตัดอัตโนมัติได้นะคะแล้วก็กดคำว่า off ออกเวลาเราเหยียบเบรกอะเครื่องมันก็จะไม่เงียบ
เดี๋ยวไฟแดง
นะคะต่อไปอันนี้เป็นปรับกระจกมองซ้ายมองขวานู่นนี่นั่นนะเนี่ยก็ left right ได้เลยนะอันนี้หุบกระจกมองข้างนะคะอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
ขึ้นเขาไปขึ้นเขาทางชันลงอ่ะ
เวลา ขึ้นเขาลงเขาสามารถกดตัวนี้ได้นะคะมันอาจจะช่วยให้เราใช้เบรกน้อยลงนะคะแล้วก็มาเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะคะสำหรับเจ้า Isuzu Mu X คันนี้นะคะตัว push start ก็อยู่ตรงนี้นะ
ต้องต้องต้องปิดประตูก่อนนะมันไม่ติด
เราก็กด
ต้องปิดประตูก่อนมันไม่ติด
เลย นะคะเราก็กดไปที่ตรงนี้หนึ่งทีแค่หนึ่งทีรถก็สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะอันนี้เบื้องต้นก็เป็นพวงมาลัยคู่ตัวเลยนะคะแล้วก็อันนี้ที่เปิดแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแอร์หลังมีตรงนี้ด้วยเนาะตรงนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องเครื่องเล่นนะคะอย่างที่หนูบอกไปก็กดตกลงได้เลย Home มีอะไรบ้างนะคะก็มี media มีระบบนำทางโทรศัพท์อันนี้ปิดหน้าจอสำหรับคนที่จะไม่ฟังเพลงนู่นนี่นั่นอันนี้การตั้งค่าพวกตั้งค่าบลูทูธตั้งค่าเสียงตั้งค่านู่นนี่นั่นนะคะก็สามารถตั้งค่าในนี้ได้เลยอันนี้ก็มีระบบ